นี่แจกฟรีเลยครับเนี่ย
พันเอกภัคพลมีทิพย์ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 23 โดยมอบหมายให้ร้อยเอกสมพงษ์เถือกเถาผู้บังคับกองร้อยทหารพรานส่วนหลังกรมทหารพรานที่ 23 ร่วมกับสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานีจัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายของกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 2โดยนำรถยนต์กระบะติดตั้งหลังคามาทำเป็นรถพุ่มพวงหรือรถขายกับข้าวมาบรรทุกพืชผักแบ่งบรรจุใส่ไว้เป็นถุงๆแล้วนำมาห้อยไว้ข้างรถลักษณะคล้ายรถขายกับข้าวตามชนบทหรือรถพุ่มพวงแล้วขับตระเวนไปตามชุมชนณชุมชนวังแดงอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเคยประสบกับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในปี 2562 และในขณะนี้ประสบกับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ซึ่งพืชผักสวนครัวนี้ได้รับมอบจากนางสาวธนชนกสุริยเดชสกุลนายกสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานีเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆโดยหน่วยได้ใช้เครื่องขยายเสียงเชิญชวนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ต้องอยู่กับบ้านมารับพืชผักโดยได้แจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่แล้วจำนวน 50 ครัวเรือนส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้และเด็กซึ่งการทำกิจกรรมในครั้งนี้ได้สร้างความยินดีและดีใจให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นอย่างมาก ทางนี้ประชาชนยังกล่าวขอบคุณที่ทางทหารได้ให้การช่วยเหลือตลอดมา
นี่คือหน่วยบริ